สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้ จะมาพยากรณ์ดวงชะตา ของคนที่เกิดในปีมะเมีย โดยทำนายในตามลักษณะของวันที่เกิด แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้น ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคำทำนายในคลิปต่อไป ว่าแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลย ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในปีมะเมีย จะเป็นคนที่ใช้สติปัญญา และแรงกายอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ และนอกนั้น ยังมีความทะเยอทะยาน และพลังงานเต็มเปี่ยม รวมทั้งขยันขันแข็งเป็นยอด คนเกิดปีมะเมียนั้น เป็นคนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่งตัวดี และเซ็กซี่ ชอบเป็นจุดสนใจ มักชอบอยู่ตามงานปาร์ตี้ ชอบในการเดินทาง และรักการแข่งขัน ทำให้คนที่เกิดในปีมะเมีย มักแยกตัวออกมาอยู่คนเดียว ตั้งแต่อายุยังไม่มาก ความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้ชาวมะเมียนั้น เกลียดระเบียบแบบแผน จนมักจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเข้ากับผู้อื่น นอกนั้นยังเจ้าเล่ห์เพอุบาย มากกว่าจะสลาดหลักแหลม รวมทั้งมีแนวโน้มว่า ขาดความมั่นใจในตัวเองที่แท้จริงอีกด้วย เนื่องจากเป็นคนที่เลือดร้อน หุนหัน และไม่อดทน สาวมาเมียจึงมีความสนใจในระยะที่สั้นมาก เรียกว่าเบื่อง่ายหน่ายเร็ว แถมบางทียังเป็นคนเห็นแก่ตัว หลงตัวเองอีกต่างหาก คนที่เกิดในปีมะเมีย มักจะมีความขัดแย้งในตัวเองหลายอย่าง ทั้งหยิ่ง แต่ก็อ่อนหวานในเวลาเดียวกัน โอ้อวด แต่ก็แสนถ่อมตัว ยามมีความรัก ขี้อิจฉา แต่ก็สร้างปณีประนอม ต้องการเป็นที่ยอมรับ แต่ก็ยังอยากเป็นอิสระอยู่ลึกๆ ต้องการความรัก และแสวงหาความใกล้ชิด แต่ในขณะเดียวกัน ก็มักรู้สึกอึดอัดกดดัน และจนแต้มอยู่บ่อยๆ ในเรื่องความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม คนเกิดปีมะเมียนั้นอ่อนแอ และพร้อมจะสละทุกอย่างเพื่อความรัก ท่านผู้เกิดปีมะเมีย คนที่เกิดในปีนี้ ท่านกล่าวว่าเป็นคนใจแข็งแต่แรกๆเท่านั้น ปกติมักเป็นคนปากแข็งใจอ่อน คิดการใหญ่โต มักพอใจในถิ่นฐานบ้านเดิม ไม่ชอบโยกย้าย อยู่ที่ไหนก็มักทำตนให้เป็นที่รักใคร่ พึ่งพอใจของคนทั่วไป มีอารมณ์ร้อนโกรธง่าย หายเร็ว ใจบุญใจกุศล สภาพส่วนตัวทั่วไป เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว ชอบในการยกย่องเยินยอ ใครรู้จักเอาใจ จะรับใช้ด้วยความซื่อสัตย์เลยทีเดียว ลักษณะอย่างหนึ่งของคนที่เกิดในปีนี้ คือเป็นคนที่ขี้อาย ไม่ค่อยสู้หน้าคน ชอบอยู่เป็นที่เป็นทาง หากมีการเดินทางไกล ต้องเป็นในกรณีที่ว่า ติดสอยห้อยตามคนอื่น หรือมีคนอื่นเป็นผู้นำไปเท่านั้น ปีมะเมียธาตุไฟ เป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นชายท่านว่ามักเป็นคนเก็บตัว เก็บความรู้สึกทางใจได้ดีมาก หากเป็นหญิง ท่านกล่าวว่าจะเป็นแม่บ้านที่ดี รักความสะอาด รักลูก แต่ข้อเสียมักเป็นคนหูเบา เชื่อคนยุแย่ง่ายๆ ชายหญิงใดเกิดในปีนี้ เมื่อเล็กค่อนข้างอาภัพอับโชค เมื่อวัยกลางคน มักเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดวงชะตาคนที่เกิดในปีมะเมีย ทำนายตามลักษณะวันที่เกิด มีดังต่อไปนี้ คนที่เกิดในปีมะเมียวันอาทิตย์ ตำรากล่าวว่า ชะตาอยู่ในขั้นที่ดี ชีวิตจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ ดวงชะตาเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี ชีวิตจะสมบูรณ์พูนพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติเงินทอง ลูกน้องบริวาร หน้าที่การงาน จะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตในวัยทำงาน จะมีผู้ใหญ่คอยอุปการะช่วยเหลือ จะได้ทั้งทรัพย์สมบัติเงินทองของต้องใจ ชีวิตบั้นปลาย จะมีความสุขพร้อมหน้าลูกหลาน คนที่เกิดปีมะเมียวันจันทร์ ตำรากล่าวว่า ดวงชะตาดียิ่งนัก จะรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ จะมีทรัพย์สมบัติเงินทอง ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานก้าวหน้า จะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่โต มีข้าทาสบริวารคอยรับใช้ใกล้ชิด ชีวิตจะสมบูรณ์พูนพร้อม ด้วยอำนาจวาสนา เจ้าของชะตานี้ จะไม่มีวันตกต่ำเลย คนที่เกิดปีมะเมียในวันอังคาร ตำรากล่าวว่า ชะตาสูงมีอำนาจวาสนาดียิ่ง ชะตานี้ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตกว่าคนทั่วไป มีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่ ถ้าเป็นชายจะสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ เงินทอง ถ้าเป็นหญิง จะได้เป็นภรรยาผู้มีอำนาจวาสนา จะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย มากด้วยทรัพย์สมบัติ มีชื่อเสียง บริวารลูกน้องคอยรับใช้ วาสนาดียิ่งนัก คนที่เกิดปีมะเมียในวันพุธ ตำรากล่าวว่า ชะตาจะต้องลำบากทำมาหากิน เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติน้อย ต้องลำบากตรากตรำตั้งแต่วัยเด็ก ต้องทำงานทุกอย่าง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตวัยทำงานจะต้องพบเจออุปสรรคต่างๆ แต่เป็นคนที่จิตใจกล้าวแกร่ง หนักเบาเอาสู้ จะสุขสบาย พ่อแม่ได้พึ่งพา ในชีวิตบั้นปลาย ในช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไป คนที่เกิดปีมะเมีย ในวันพฤหัสบดี ตำราได้กล่าวไว้ว่า ต้องขยันกว่าคนอื่นๆ จึงจะสำเร็จผล เจ้าของชะตานี้ เกิดมาอาจจะลำบากลำบนสักหน่อย ในช่วงชีวิตวัยเด็ก แต่เป็นคนที่ขยัน มีความสามารถพอสมควร จะมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้น มีฐานะที่มั่นคง พร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไป ดวงชะตานี้ต้องขยันเท่านั้น จึงจะสำเร็จผล สมหวังดังที่ปรารถนาเอาไว้ คนที่เกิดปีมะเมีย ในวันศุกร์ ตำราได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาไม่ค่อยสู้ดีนัก ต้องจำใจพรากจากที่อยู่ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ชะตามีทรัพย์สมบัติน้อย จะต้องเหนื่อยยากลำบากกาย ทำมาหาเลี้ยงชีพ ชะตาในช่วงวัยทำงาน จะต้องขยันหมั่นเก็บเล็กผสมน้อย จะสุขสบายบ้าง เมื่ออายุมากขึ้น มีลูกหลานดูแลใกล้ชิด คนที่เกิดปีมะเมียในวันเสาร์ ตำราได้กล่าวว่า ชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้จะมีทรัพย์สมบัติมาก มักจะรักษาเอาไว้ไม่อยู่ ต้องหมดไปกับอบายมุขทุกชนิด เป็นคนไม่ค่อยขยันทำงานเท่าใดนัก เจ้าของชะตานี้ ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ เสียทรัพย์บ่อยๆ เพราะคึกคะนองของตัวเองเป็นหลัก ดวงชะตานี้ไม่ค่อยดีนะ ให้ทำบุญทำทานบ่อยๆ เลิกยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ชีวิตจะดีขึ้นมาก ก็จบแล้วสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมีย หากใครที่ฟังจนจบแล้ว รู้สึกว่าดวงชะตาของตัวเองนั้นไม่ดีเลย ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ หรือเก็บเอามาคิดมาก เพราะคนที่เกิดในวันเดียว หรือปีเดียวกัน จะมีชะตาชีวิตที่เหมือนกันทุกอย่างก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องด้วยเหตุผลหลายปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยส่วนมากก็จะมีนิสัยที่คล้ายๆกัน และในความเป็นจริงนั้น เราต้องทำทุกวันให้ดีที่สุด และใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท เพราะคำทำนายนี้เป็นเพียงแนวทางในการแนะนำในการใช้ชีวิตเท่านั้น ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ